เหลือก็โทษสิคำไม่ไม่เกี่ยวกับคุณภรรยา ใจไม่ใช่ลูกจันทร์และมีสิทธิ์จะฝันมันธรรมดา ของดีถึงเป็นดาวแม่มีดาวยนแต่ดีไม่รัก ของใครแล้วไม่เอาหรอกอาถ้าเลิกเมียบอกมาจะพาไปวัดดวงลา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  อาด้านหน้าจ๋ารำสวยๆรำสวยๆนะจ๊ะโอ้โห หน้าตาสวยไม่พอยังรำสวยอีกต่างหาก ยิ้มก็สวยนะฮะ ยิ้มทะลุแมส ยิ้มทะลุแมสเลยใช่ไหม แสดงว่าตาถึงนะเนี่ย นางรำนางรำจ๋าอยู่ตรงไหนกันเนาะ
แม่บัวกลางบึงพี่อยากจะดึงสักสองดอกแหวกแน่ แหวกจอกไปหาแม่ดอกบัวงามน้ำใสเป็นลายเหลื่อมกระเพื่อมตามแม่ดอกบัวงามขยับดอกใบไกว แกว่ง ผุดผุดดำดำพี่ว่ายแหวกน้ำไม่ยั้งหยุดเอื้อมถึง ดึงฉุดยื้อยุดแม่ดอกบัวแดง พึ่งน้อยมันรุมต่อยเอาแรงแรงเจ้าพึ่งมันแกล้งมันทำราวเป็นเจ้า
ท่ามกลางระหว่างพระสงฆ์เนี่ย เพื่อจะขอบรรพชาอุปสมบทเป็นพระภิกษุในพระพุทธศาสนา ในเบื้องต้นก็ต้องมีศรัทธาความเชื่อซะก่อน เชื่ออะไรบ้างเชื่อในพระปัญญาคุณพระบริสุทธิคุณพระกรุณาคุณ ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นเบื้องต้นหรือพระรัตนตรัย ว่าพระองค์เป็นผู้ที่มีปัญญามากและมีดวงใจบริสุทธิ์สะอาดปราศจากอาสวะกิเลส ไม่ว่าสิ่งไหนที่จะมาทางหูทางตา ดีไม่ดีเนี่ยพระองค์ฟังแล้วเข้าใจมันหมด อาสวะกิเลสมันก็ไม่ สะทกสะท้านไม่กระเทือนไม่หวั่นไหวบริสุทธิคุณ กรุณาคุณก็ได้สละประโยชน์ความสุขทั้งหลายที่พระองค์ทรงมี พอยุคนั้นเป็นพระ เป็นพระเจ้าแผ่นดิน ย่อมที่จะเสวยความสุข มากมายกว่าเราหลายเท่าแต่ว่าสละมาเพื่อประโยชน์แก่ชาวโลก พระธรรมคือคำสั่งสอน หน้าที่ก็คือเป็นประธานเป็นผู้พิจารณาในเรื่องของการอุปสมบท ว่าจะเห็นสมควรหรือไม่สมควร บัดนี้ได้พิจารณาแล้วเห็นสมควรจึงได้รับว่าปฏิรูปัง โอปายิกังประกอบชอบด้วยอุบายปาสาธิเกนะสัมปาเทหิ ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ขอให้เธอนั้นจงยังความประพฤติปฏิบัติ ในเพศของพระสงฆ์คือเปลี่ยนแปลงความประพฤติในเพศฆราวาส ละทิ้งไปเคยประพฤติปฏิบัตินั่นนี่โน่น หันมาประพฤติปฏิบัติในเพศของพระสงฆ์ เพศของพระเนี่ยให้ถึงพร้อมด้วยอาการที่น่าเลื่อมใส น่าศรัทธา น่าเคารพ น่ากราบไหว้ น่าถวายปัจจัยสี่ของญาติโยมสาธุชนที่ ได้พบได้เห็นทุกอริยบท ไม่ว่าจะยืนจะเดินจะนั่ง จะสวมใส่จีวรเป็นปริมณฑลหรือจะพูดจากับเพื่อนพระภิกษุสามเณรกับญาติกับโยมทั้งหลายก็ ให้เป็นไปด้วยการเจริญศรัทธาทั้งหมดทั้งสิ้น เมื่อพระกรรมวาจาจารย์ทั้งสองสวดถามว่ากินนโมสิ แปลว่าเธอชื่ออะไร เธอจึงตอบว่าอหังพันเต ชยพันโทนามะนะ
อามะ ภันเต
ส่วนอุปัชฌายะของเธอนั้นฉายาวชุติมันโต เมื่อพระกรรมวาจาจารย์สวดถาม ว่าโกนามเตอุปัชฌายโย พระอุปัชฌายะของเธอชื่ออะไร เธอจึงตอบว่าอุปัชฌายโยเมพันเตอายัสสมา ชุติมันโตนามะนะ
อามะ ภันเต คุกเข่าขึ้น
ได้แล้วคุกเข่าได้ลูกเออ ตะแคงนี้ หูก้ม ต่อไปนี้จะได้บอกบาทบริขารไตรจีวร ที่อยู่ทั้งหมดในตัวเรียกว่าอัฐบริขารแปดอย่าง ขาดเงินขาดทองก็ขาดได้นะขาดบุรีบวชไม่ได้ รู้แล้วจะได้เป็นทุกอธิษฐานใช้สำหรับตัว อายันเตปโต
อามะ